สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เรามา กิน อาหารประเภทยำๆนะคะที่ร้าน ทางแยกจะไปสุมเส้านะคะไปบ้านดุง เยื้องๆกับร้านอืมโทษ เยื้องๆกับปั๊มน้ำมัน ตาดาวนะคะ โอ้ยรสชาติจัดจ้าน อร่อยมากทั้งเผ็ดทั้งอร่อยนะ ใครจะมาชิมก็มานะคะ รสชาติสะใจจริงๆนะ เป็นยำอันนี้เป็นยำรวมมิตรทะเลนะคะเนี่ย ยำรวมมิตรทะเล นั่นเป็น เป็นซีอิ๊วผัดซีอิ๊วนะฮะ มันเป็นยำรวมมิตรทะเล เห็นไหมคะ อร่อยอร่อย นะใครจะมากินก็เชิญนะคะ รสชาติจัดจ้าน น่ากิน นะ ทางแยกจะไปสุมเส้านะคะ ไปบ้านดุงไปสุมเส้านะคะ ใคร ใครจะมาคนเยอะมาก นะ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ